นมัสการค่ะ ขอให้พระอาจารย์ช่วยอธิบายปฏิจจสมุปบาทเอาแบบเวอร์ชันง่ายๆได้ไหมคะ <laughs> คือเพราะว่าอย่างบางคำอะค่ะยังไม่ค่อยเข้าใจอย่างภพชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าต่างกันยังไงบ้างแล้วก็เหมือนกับการที่เป็นลูกโซ่ต่อๆมา
อ๋อ ก็เอาแค่ภพชาติก่อนก็ได้อย่างเมื่อกี้ที่ความอยากเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะเวทนาเพราะนี่ไงสายปฏิจจ์เนี่ย สายอาการจิตเลย เรารู้จักแต่ละสายหรือรู้จักแค่ 2-3 สายผู้เจ้าก็เรียกว่ามันคือปฏิจจสมุปบาทแล้วรู้จักปฏิจจสมุปบาทแล้ว ใครมาพิจารณาเห็นอาการเหล่านี้ลำดับการเกิดขึ้นแห่งธรรมชาติภายในจิตเนี่ยนั่นแหละคนนั้นกำลังรู้จักปฏิจจสมุปบาท นะ นั้นเราไม่รู้จักชื่อมันก็ได้แต่เรารู้จักลำดับเหตุการณ์เกิดขึ้นของธรรมชาติต่างๆนี่แหละปฏิจจสมุปบาทแล้ว นะ ในกรณีของภพชาติเนี่ย ภพเนี่ยคือสถานที่เกิด อย่างโยมรู้อยู่กับลมหายใจเนี่ยนี่คืออาศัย รูปธาตุเป็นภพนะเนี่ย ลมหายใจเป็นภพของจิต แต่ขณะที่หลุดปุ๊บไปคิดเรื่องอดีตเนี่ย นั่นน่ะสัญญาขันธ์เป็นภพของจิตแล้ว นะ วิญญาณมันเวียนไปในกี่ธาตุล่ะ รูปเวทนาสัญญาสังขารตรวจได้ไงเรารู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยแป๊บไปคิดอดีตนี่ไปสัญญา กลับมาลมแป๊บไปคิดอนาคตนะไปสังขารดึงกลับมา เดี๋ยวแป๊บไปพอใจไม่พอใจนี่ไปเวทนาเห็นนะ สรุปสิสรุปเวลามันทำงานเนี่ยสรุปปุ๊บอ๋อจิตอยู่กับรูปบ้างไปอดีตบ้างอนาคตบ้างไปเวทนาบ้างก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารนั่นแหละ ใช่ไหม จิตจะวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ ใช่ไหม นั้นพอมันวนไปวนมาอยู่อย่างนี้เนี่ย ก็ให้เรา <coughs> รู้จักตรงนี้นะให้เราเข้าใจการทำงานของจิต นะ เราเข้าใจตรงเนี้ย ขณะที่จิตไปรู้สัญญาขันธ์นี่นั่นคือมันสร้างภพแล้วเห็นไหมขณะที่จิตไปรับรู้อะไรก็ตามนั่นคือภพ ภพแปลว่าสถานที่เกิดจิตอาศัยตรงนั้นเนี่ยเป็นแดนเกิดแล้ว จิตไปรับรู้รูปคืออาศัยรูปเป็นแดนเกิดพระเจ้าบอกเป็นวิญญาณขันธ์เนี่ย อาศัยรูปเป็นอารมณ์นะขณะที่วิญญาณเนี่ยเข้าไปรู้รูปก็คือวิญญาณนั้นมีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันที่เป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ เห็นไหม นั้นวิญญาณเนี่ยพออาศัยรูปปั๊บเนี่ยก็เจริญงอกงามไพบูลย์ในรูป เราพอใจในอาหารรสชาติอาหารผู้เจ้าบอกนั่นน่ะวิญญาณมันเข้าไปเกาะในอาหารละ เข้าไปเกาะในรสชาติตั้งอาศัยในรสชาติละ เห็นไหม ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์วิญญาณเข้าไปอาศัยสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์มีสัญญาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัย มันมีสัญญาเป็นภพเนี่ยเป็นอาศัยเป็นที่เกิดเนี่ย เข้าไปรู้อนาคตเนี่ยไปคิดเรื่องอนาคตพรุ่งนี้ไปทำโน่นทำนี่ ไปก่อสังขารเนี่ย โยมเพลินกับสังขารต่อเรียกว่าวิญญาณเนี่ยมีชาติคือการเกิด ขณะเข้าไปรู้แตะหนึ่งวินาทีหนึ่งที่เข้าไปรู้อารมณ์ปั๊บเนี่ยคือมีภพ และถ้าโยมไม่ปล่อยในวินาทีเดียววินาทีที่สองโยมรู้ต่ออยากจะรู้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องอะไรเนาะคิดกำลังมันๆเลยเพลินต่อไปนี่การเกิดมีขึ้นแล้ว มีภพคือสถานที่เกิดมีชาติคือการเกิด อุปมาอันจะเห็นชัด แยกชาติภพกับชาติได้ก็คือเมล็ดพืชพุทธเจ้าบอกวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชแล้วตกลงไปในผืนนา นะผืนนาเป็นภพที่รองรับวิญญาณอยู่ รองรับเมล็ดพืชคือนารองรับเมล็ดพืชให้ตั้งอาศัยได้ แล้วมีน้ำเนี่ยรดเมล็ดพืชไปตัวน้ำหมายถึงความเพลิน ความเพลินพอใจเนี่ยเปรียบเหมือนน้ำที่ลดไปในเมล็ดพืชที่บนผืนนานี้เมล็ดพืชก็จะงอกนะ โยมหย่อนเม็ดถั่วเขียวลงในกระบะทรายแล้วเอาน้ำลดเดี๋ยวก็งอกมาเป็นถั่วงอกแฟบขึ้นมาชาติเกิดขึ้นแล้ว การเกิดนั้นอาศัยกระบะทรายหรือผืนนานั่นแหละ เป็นฐานที่ตั้งของการเกิดการตั้งอยู่ของเมล็ดพืชที่ใช้งอกขึ้นมานะเพราะนั้นจิตที่รับรู้อารมณ์ปั๊บตรงนี้คือภพสถานที่เกิดของจิต และถ้าโยมเพลินต่อไปก็คือจิตมีชาติคือการเกิด นะเพราะนั้นชาติก็จะอยู่ต่อต่อต่อไปเรื่อยจนกระทั่งชรามรณะจิตดับ อารมณ์นั้นก็ดับ เพราะฉะนั้นเวลาโยมมีสติดึงกลับมาที่ลมหายใจปุ๊บสัญญาก็จะดับไปชรามรณะ เห็นไหม ภพนามธรรมที่เป็นภพตรงนั้นก็จะดับ จิตเกิดในรูปธาตุอีกทีหนึ่ง นี่ จิตก็จะวนสร้างภพชาติชรามรณะไปรู้อารมณ์ใหม่สร้างภพชาติชรามรณะไปรู้อารมณ์ใหม่สร้างภพชาติชรามรณะนี่คือวัฏฏะ การเวียนเกิดเวียนตายของจิตอยู่ตลอดเวลา ขณะที่ร่างกายโยมยังไม่ตายสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นความคิดอยู่ในจิตเดี๋ยวคิดเรื่องนี้เดี๋ยวคิดเรื่องนี้เดี๋ยวคิดเรื่องนี้ คิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจำเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสุขทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปวนไปวนมาอยู่ตลอดเวลาเลย ถ้าร่างกายเราตายพัวไปหัวใจวายตาย จิตเกาะอารมณ์ใดพระเจ้าบอกนั่นแหละอัตภาพใหม่ของเราจะเป็นไปตามอารมณ์นั้น มันก็ไปสร้างอัตภาพใหม่เพราะเรายังดับการเกิดไม่ได้ดับความพอใจในวิญญาณไม่ได้ก็พอใจวิญญาณดวงใหม่ไปเรื่อยๆดับอันนี้ปุ๊บวิญญาณรู้เรื่องใหม่โยมก็พอใจที่จะรู้เรื่องใหม่ไปอีก เราก็เลยรู้สึกว่าเราฟุ้งซ่านไงเฮ้ยทำไมเราคิดเยอะจังคิดโน่นคิดนี่ เพราะเราพอใจในผู้รู้ ใช่ไหมพระเจ้าจึงให้ฝึกเนี่ยวางความเพลินแล้วก็กลับมารู้อยู่ตรงนี้รู้อยู่ปัจจุบันรู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกแค่นี้ ฝึกก่อนให้มันวางอารมณ์อื่นๆก่อนเข้าใจไหมแล้วก็อยู่ตรงนี้จากนั้นเนี่ยค่อยวางตรงนี้สุดท้ายอีกทีหนึ่งนี่เป็นลำดับขั้นในการปล่อยวางเข้าใจไหม นี่ภพชาติแยกตรงนี้ ข้างหลัง